วิธีการ หาสัตว์เลื้อยคลานนะครับถ้าเราเข้ามา ในพื้นที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับพยายามสังเกตนะครับจากพื้นที่อาศัยของเขานะครับ เริ่มแรกส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตามพื้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องพยายามมองตามพื้นตามซอกหินนะครับ ต้องพยายามสังเกตให้ดีเพราะว่าสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดเนี่ยนะครับเขาสามารถพรางตัวให้เข้ากับธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นต้องพยายามสังเกตดีๆนะครับ บางครั้งอาจจะต้องใช้ไม้หรือใช้ฮุกใช้ตะขอเนี่ยลองคุ้ยเขี่ยดูนะว่าเขาอยู่ใต้กองใบไม้หรือเปล่านะครับแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งที่น่าจะมีก็คือบริเวณตาม ลำต้นของต้นไม้นะครับนะบางชนิดเนี่ยเขาก็จะ มีการเกาะนะครับหรือว่า อาศัยอยู่บริเวณลำต้นของต้นไม้นะครับหรือบางชนิดอาจจะอยู่บนพุ่มไม้นะครับก็ต้องใช้วิธีการสังเกตนะครับดีๆนะฮะ ครับตอนนี้นะครับเราเจอสัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่งแล้วนะครับคือจิ้งเหลนภูเขาเกล็ดเรียบนะครับตอนนี้เนี่ยเขาอยู่บนก้อนหินนะครับเราเจอปุ๊บนะฮะสิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือจดบันทึก จี พี เอส นะครับจดบันทึก จี พี เอส นะฮะอันนี้เป็นเครื่องจด จี พี เอส นะครับก็คือค่าที่บอกว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเป็นพิกัดนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราควรจะมี สมุดบันทึกนะครับเล็กน้อยนะครับเราก็จดบันทึกนะครับว่าเขา ชื่ออะไรนะครับแล้วเราเจอ ที่ไหนนะครับนะ ชื่ออะไรก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับชื่ออะไรนะฮะก็จดไปนะฮะแล้วเจอเขาเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณไหนนะครับพื้นที่อาศัยเป็นยังไงก็จดไปนะครับหรือพฤติกรรมกำลังทำอะไรอยู่นะฮะก็สำคัญนะครับก็จดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะแบบนอนรอเหยื่อหรือว่ากำลังอาบแดดอะไรเงี้ยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับถ้าเราจำเป็นจะเก็บนะฮะเดี๋ยวเราจะมีวิธีการเก็บนะครับแต่ถ้าเราไม่เก็บตัวอย่างนะครับเราก็ปล่อยน้องเขาให้อยู่ตรงนี้ต่อไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเก็บตัวอย่างสัตว์เลื้อยคลานนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นจิ้งเหลนภูเขาเกล็ดเรียบนะครับนะฮะถ้าเราจำเป็นนะครับจะต้องเก็บตัวอย่างนะครับเข้าไปอาจจะไปดูลักษณะทางสันฐานเพิ่มเติมหรืออาจจะนำไปเป็นตัวอย่างอ้างอิงในพิพิธภัณฑ์นะครับเราจะจำเป็นจะต้องเก็บตัวอย่างบางตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะดูว่าจะเก็บตัวอย่างยังไงนะครับนะเวลาเก็บเนี่ยนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับอย่าให้น้องเขาได้รับอันตรายนะครับก็พยายามจับให้ทะมัดทะแมงระมัดระวังนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องจับให้แน่นนะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่กัดนะครับเพราะฉะนั้นพอจับแล้วนะครับก็เอาใส่ถุงนะครับ นะอาจจะเป็นถุงผ้านะครับหรืออาจจะเป็นถุงพลาสติกนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของสัตว์เลื้อยคลานจากนั้นนะครับก็เอาใบไม้นิดนึงนะฮะใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ที่เขาเอาไว้หลบนะครับ เอาใบไม้สัก สองสาม ใบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะมัดปากถุงแต่ว่าไม่ต้องมัดให้แน่นนะครับอาจจะปิดปากถุงแต่ว่าอาจจะไม่ต้องปิดให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทำการศึกษาในห้องปฏิบัติการต่อไปนะครับ